ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะใครที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน Shopgenix มาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มาดูการใช้งานคร่าวๆนะคะ จุดแรกที่ทุกท่านจะต้องเข้าไปคือ มาที่เมนูหน้าแรกตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะท่านก็แตะคำว่าติดตามนะคะ เพื่อจะเข้าไปดูและศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนว่าวันนี้ Shopgenix คืออะไรนะคะ ตรงนี้ท่านสามารถเข้าสู่ระบบ Facebook นะคะ แล้วท่านสามารถจะดูข้อมูลบนแอปพลิเคชันนะคะ ผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องใด ๆนะคะ ท่านเข้าไปเรียนรู้ศึกษารายละเอียดตรงนี้ได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชันนะคะ เมนูที่2นะคะเป็นเมนูรถเข็นค่ะนะคะ ท่านสามารถจะเข้าไปแตะที่เมนูรถเข็นนะคะ เพื่อที่จะไปดูสินค้าค่ะ เข้าไปที่คลิกนะคะ เข้าไปที่คลิกนะคะ ตรงนี้ก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์นะคะ ที่สามารถจะทำให้ท่านเลือกดูสินค้าได้ ท่านใดที่อัปเกรดแล้วนะคะ ก็จะไม่มีสินค้าอัปเกรดปรากฏขึ้นตรงนี้ แต่ท่านใดที่ยังไม่ได้อัปเกรด ตรงนี้ก็จะมีสินค้าอัปเกรดนะคะ เป็นเซตนะคะ ให้ท่านเลือกซื้อได้เลยนะคะ เพื่อที่จะมีลิงก์แนะนำให้คนอื่นๆนะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะดูสินค้าทั่วไป ก็แตะมาที่หมวดสินค้าทั่วไป ท่านจะเห็นรายละเอียดสินค้านะคะ ที่สามารถหยิบไปขายได้เลยนะคะ ด้วยการ Copy Link ไปขายนะคะ แล้วท่านก็จะได้กำไรค้าปลีกค้าส่งตรงนี้ท่านจะมองเห็นได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไปตามตำแหน่งนะคะ จะมีส่วนต่างที่กลับคืนมา ไม่ว่าท่านจะขายเอง หรือว่าในทีมงานของท่านขายนะคะ ท่านสามารถแตะเข้ามาดูตรงนี้ได้ทันทีนะคะ หรือว่าจะเลือกดูสินค้าทั้งหมดตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเห็นรายการสินค้าทั้งหมดนะคะ รวมทั้งลิงก์นะคะ หรือว่าท่านจะเลือกซื้อเองตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลส่วนตัว หรือว่าอัปโหลดเอกสารได้ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะคะ อัปโหลดเอกสารขึ้นไปนะคะ ท่านก็สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็อัปโหลดเอกสารขึ้นไปนะคะ เพื่อจะให้แอปพลิเคชันนี้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะคะ หลังจากนั้นแล้วท่านก็สามารถจะแตะไปตรงบริเวณขีด3ขีดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะดูรายละเอียดข้อมูลเช่นข้อมูลทีมงานนะคะ จะมีผังนะคะ แผนผังผู้แนะนำนะคะ รายการนะคะ อยู่ตรงนี้ให้เราเลยว่าใครเป็นผู้แนะนำหรือใครเป็นที่ปรึกษาของเรานะคะ ใครเป็นที่ปรึกษาของเรา เราสมัครตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีข้อมูลคะแนนขึ้น รวมทั้งมีผังนะคะ แผนผังของคนที่เป็นสมาชิกนะคะ อยู่กับเราเนี่ยให้เห็นได้อย่างชัดเจนตรงจุดนี้เลยนะคะ ใครมีตำแหน่งไหนอย่างไร เราสามารถที่จะดูตรงแผนผังตรงนี้ได้เลยนะคะ พอถึงจุดนี้แล้วนะคะ เรามาดูเมนูอื่นๆกันในแอปพลิเคชัน Shopgenix นะคะ เมนูต่อไปคือเมนูร้านค้าตรงนี้นะคะ เมนูร้านค้าตรงนี้เมื่อท่านเข้าไปแล้วนะคะ ท่านก็จะเจอเมนูสำหรับการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ผ่านแอป Lazada นะคะ ในนี้ก็จะมีข้อมูลบอกท่านด้วยนะคะ ว่าทำอย่างไร ตรงนี้จะเป็นการเช็คเบี้ยประกันรถยนต์นะคะ ท่านสามารถซื้อประกันรถยนต์แล้วได้คอมมิชชั่นคืน รวมทั้งได้ผลประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ จากการซื้อประกันรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้แล้วที่สำคัญด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีเมนูสำหรับให้ท่านนะคะ เข้าไปจับจ่ายใช้สอย ในแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ท่านเคยซื้อนะคะ มีอยู่เยอะแยะมากมายเลย และเร็วๆนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้ท่านสามารถจองที่พักได้เงินคืนนะคะ แล้วหากท่านเป็นนักธุรกิจท่านก็จะได้เงินร่วมกับเงินคืนของคนที่เขาจับจ่ายใช้สอยด้วยนะคะ รวมทั้ง Power Buy นะคะ เดี๋ยวก็จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะ ตรงนี้ผ่านไป เพื่อจะซื้อหรือช้อปปิ้งในแอปต่างๆ ที่ท่านเคยช้อปปิ้งได้ทันทีนะคะ ท่านต้องศึกษาเรียนรู้นะคะ ลองเข้าไปจิ้มดูนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังเก็บประวัติการเข้าไปที่แอปพลิเคชันต่างๆ ให้กับเราตรงคำว่า log ตรงนี้นะคะ ก็จะมีการเก็บประวัติแบบนี้เลยนะคะ การเก็บประวัติให้กับเราแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเมื่อท่านช้อปปิ้งแล้ว เมื่อท่าน ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่บรรจุไว้ในแอปพลิเคชัน Shopgenix เรียบร้อยแล้วท่านสามารถดูรายละเอียดการคืนได้จากตรงนี้นะคะ ว่าท่านตอนนี้มีแต้มสะสม เพื่อจะแลกเป็นเงินได้เท่าไหร่แล้วจากแอปพลิเคชันใด ๆ บ้างนะคะ เขาก็จะมาบอกคะแนนตรงนี้ให้เราเลยนะคะ สามารถจะเข้ามาดูได้ตรงจุดนี้นะคะ ว่าท่านช็อปไปแล้วใช้จ่ายไปแล้ว มีแต้มคืนเพื่อแลกเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ท่านสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงตรงจุดนี้ค่ะนะคะ ตรงเมนูนะคะ ตรงนี้เลยเมนูบัญชีนะคะ ท่านแตะเข้าไปท่านก็จะเจอรายได้ที่รับรายวันของท่านนะคะ และรายได้รวมตั้งแต่ที่ท่านทำมานะคะ รวมถึงการโชว์รายได้ของผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ พวกที่มีรายได้รายวันรายเดือนและรายสัปดาห์หรือว่ารายได้ทั้งหมดที่แต่ละคนได้รับมาในช่วง 2 เดือนกว่าที่แอปพลิเคชัน Shopgenix เปิดทำงานเปิดใช้งานมาตอนนี้นะคะ ท่านก็สามารถเข้าไปชมได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้มีคนได้เป็นล้านแล้วนะคะ ในระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนเองนะคะ ท่านสามารถเข้ามาแตะได้เลยนะคะ ตรง top 20 ตรงนี้แล้วก็ทีมงานของท่านนะคะ ก็สามารถจะมาปรากฏตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าคนใหม่หรือคนเก่าที่เข้ามาก็จะมีการปรากฏอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถโหลดดู next gen หรือว่าชั้นต่อๆไปของท่านได้จากจุดนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ท่านสามารถจะเอาลิงก์แนะนำนะคะ หากท่านเป็นนักธุรกิจแล้วสามารถแตะตรงไปตรงนี้นะคะ ก็จะเจอลิงก์แนะนำที่ท่านสามารถคัดลอกนะคะ คัดลอกลิงก์หรือว่าแชร์ลิงก์ไปให้กับเพื่อนๆได้ทันทีเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งจุดก็คือที่ปรึกษานะคะ หากท่านจะเช็คที่ปรึกษาของท่านก็แตะเข้ามาตรงนี้นะคะ ว่าใครเป็นที่ปรึกษาของท่าน ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ในส่วนของใครก็ตามนะคะที่อยากแก้ไขข้อมูลอื่นๆนะคะ ก็แตะมาที่รูปดินสอ หรือสามารถจะแก้ไขรูปโปรไฟล์ของท่านได้ตรงจุดนี้นะคะ แตะเข้าไปที่รูปดินสอท่านจะเห็นคำว่าเกียรติยศนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการทำบัตรเกียรติยศให้กับท่านสำเร็จรูปทันทีเหมือนกันนะคะ ท่านก็สามารถจะเอารูปของท่านไปโปรโมทได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำคร่าวๆในเรื่องของ เมนูต่างๆ ที่ใช้งานใน Shopgenix ลองเข้าไปศึกษาเรียนรู้ดู ท่านจะรู้ว่า Shopgenix สามารถสร้างรายได้แม้ไม่ขายไม่ส่งของไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องรักษายอด แต่วันนี้เปลี่ยนรายจ่ายทุกรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายได้กับท่านนะคะ สวัสดีค่ะ